สวัสดีครับมาวันนี้เราจะมารีวิวโช๊คฝาท้ายไฟฟ้านะครับสำหรับ Ford Everest ติดตั้งทีเดียวพร้อมกัน 3 คัน เราก็ใช้รีโมทเดิมของ Ford นะครับ กดฝาท้าย 2 ครั้งปกติ ไม่รู้คันไหนแหละ คันนี้ อีกคัน คันนี้อีกคัน นู่น โอเค ปิดจากรีโมทก็ได้ เปิดโอเค อันนี้เปิดปิดจากรีโมทนะครับ ที่เพิ่ม kick sensor นะครับ โชะ แบบนี้ครับ ปิดแล้วก็เตะจะได้ แบบนี้ หรือเปิดจากที่สวิตช์ ท้ายตรงประตูครับ ปิด ปิดก็กดปิดปกติได้เลย แล้วก็เรามีสวิตช์ที่เราใส่ให้ในรถ เราก็กดแช่นิดนึง แบบนั้นครับ ก็จะเปิด รถ เหมือนกันครับ โอเค สรุปการอัปเกรดรุ่นเทนเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับเปลี่ยนเหมือนตัวไทเทเนียม เราก็จะสามารถใช้รีโมทเปิดปิดสวิตช์เปิดปิดได้ แล้วก็จะมีภายในก็สามารถเปิดปิดได้ ใครอยากจะเพิ่ม kick sensor ก็จะเป็นเหมือนคันที่เรา สาธิตให้ดูเมื่อกี้ โอเค เสร็จเรียบร้อย ใครสนใจฝาท้าย แล้วก็งานประกอบติดตั้งสวยๆ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ โอเค ขอบคุณมาก สวัสดีครับ